สวัสดีครับพี่ครับ <laughs> เชิญนั่งเลยครับสวัสดีครับพี่เชิญเลยครับ <laughs>
แซ่บบ่แซ่บคือบอก
พ่อนั่งบ่ครับเนี่ย ถาดหนึ่งเนาะ มาแล้วครับ ครับผม มาแล้วครับยำอาหารผู้ใหญ่บัดนี้ <laughs> ไผกินข้าวมาแล้วเนาะ <laughs> แนวแซ่บเลย <laughs> ครับมาแล้ว
กินข้าวผัดมาแล้ว
ข้าวผัดมาแล้วเด้อ
ข้าวผัดแล้วบ่สน
<laughs> ปริมาณก็จะจังซี่แล้วครับพี่
แบบนี้เหมือนเลยแม่นบ่
แม่นครับ ตรงตามนี่เลยครับ
ยังหวาน
ครับผม
แปดอย่าง
ปริมาณก็จะหลายๆจังซี่เลยครับ เฮาเฮ็ดให้เบิ่งครับผมครับ
ตามนี้เลย
คันรสชาติเป็นจังใดก็สามารถติชมได้ครับ ครับ
กันฮอดมื้องานเขา
อันนี้เปรี้ยวไปไหม
พอดีล่ะ
พอดีแต่
พอดีกับผู้มากันฮอดมื้องานบ่เป็น
พอดีแต่
บ่เป็นตามโปกอะอย่าว่าเด้อให้มันเป็นแบบนี้เด้อ อันนี้สำหรับผู้มาเห็นผู้มาเบิ่งเด้
ครับ
พอดีล่ะรสชาติพอดี
อันนั้นแซ่บ
ครับผม
แต่ว่าเด็กน้อยก็ผู้เฒ่าๆที่กินบ่ได้ก็แสบท้อง
รส
รสชาติดีจัดดีอยู่
ครับ
ผู้เฒ่ากิน
กินเด็กบ่แม่น
ครับ
เด็กน้อยเด้อ
ทางร้านก็สิเน้นแบบว่า
เฮ็ดหลายจังสิบ่เหมือน
แบบ ปรุงแบบรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องอะพี่ทางร้านเน้นประมาณนี้ครับ
นี่ล่ะเฮ็ดคนนี้
ครับคันลูกค้าว่ามันจัดไปจังใดก็สามารถบอกได้ครับ
คืองานที่เป็นบัวลอยนะคะ เป็นบัวลอย
<laughs> กระเพาะปลาต้มยำเนาะครับ อ๋อครับข้าวผัด ครับห่อข้าวผัด โอ้ยังเลย
ไปสอนเลยไปลองอยู่ลองก็ต้อง
ลง
2 ปี ก็ได้2 ปีเลยพี่โดนเนี่ย
เรามาชมกันนะครับ วันนี้ ลูกค้ามาประมาณ 11-12 คนนะครับ ก็ ทานไม่หมดนะครับ ได้ห่อกลับ3อย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยำนะครับ ก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ส่วนเมนูแรกๆก็จะหมด ประเภทออเดิร์ฟนะครับ ปลาก็เหลือแต่ก้างนะครับ อันนี้เป็นเมนูหวานนะครับ เมนูหวานก็จะได้น้อยหน่อยนะครับ ส่วนวันนั้นจะเป็น ลูกค้าสั่งเป็น บัวลอยมะพร้าวอ่อนนะครับผม ยังไงก็ชมเอานะครับ วันนี้ลูกค้าได้ห่อข้าวผัดห่อต้มยำแล้วก็ เป็น กระเพาะปลานะครับ ที่ห่อกลับบ้าน ก็ เราก็ถ่ายให้ดูกันเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอหรือจะพาไปชมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ